สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันวโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำไปชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นพระกริ่งหลวงพ่อจาดนะครับ วัดบางกระเบานะครับนะ ปีสองสี่แปดห้านะครับหรือ ยุคสงครามอินโดจีนนั่นเองนะครับนะครับ รุ่นนี้นะครับน่าใช้ตรงที่นะครับนะพิธีสร้างพิธีเสกนะครับเนาะยังขลังเลยนะพี่นะพิธีสร้างพิธีพิธีสร้างพิธีเสกดีมากๆนะครับเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะมา เล่าสู่กันฟังนะครับว่าสร้างเสกทำไมถึงดีน่าใช้ยังไงนะครับเนาะเรา บอกกล่าวกันพูดคุยกันนะครับผมนะ นะครับ ก็นะครับ ก็รู้กันแล้วนะครับนะว่าเป็นพระกริ่งของหลวงพ่อจาดนะครับเนาะเกจิดังยุคสงครามอินโดจีนนะครับจาดจงคงอีนะครับเนาะแล้วก็สร้างปี สองสี่แปดห้านะครับเนาะนะครับนี่นะครับ สำหรับคนที่นะครับเนาะสำหรับคนที่แบบ เห็นพระมาเยอะๆนะครับเนาะมี มีภาพจำแบบเนื้อหาความเก่านะครับเนาะไว้เทียบเคียงนะครับเนาะนะครับ หรือใครถ้าคิดไม่ออกก็ดูนะนะครับนะ จะเป็นชินราชอินโดจีนนะครับสองสี่แปดห้านะครับดูนะนะครับ ถ้าโซนออกเห็นไหมครับนะพายเงินอย่างเงี้ยนะครับเนาะพายเงินแก่เงินแล้วก็ดูนะนะครับ นี่นะครับ มีคราบน้ำทองนะครับ นะครับนี่ คราบน้ำทองตามร่องนะครับก็คือความเก่าถึงยุคนะครับนะนะครับผมถือว่าดูง่ายนะนะครับนี่ เห็นไหมครับ เก่านะครับเนาะนี่ พระหล่อโบราณนะครับเนาะมีพายเงินผิวพายเงินแล้วก็มีน้ำทองนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นะครับสำหรับชินราชอินโดจีนนะครับเนาะก็คือคนสำหรับที่สำหรับมีภาพจำนะมีนะ พอพระสร้างปีเดียวกันครับนะครับวิธีการสร้างวิธีการผสมโลหะโลหะผสม เขาจะคล้ายๆกันนะบางทีมันก็ประมาณนี้นะครับเนาะเหมือนยุคนั้นนะครับเนาะ นะครับ เหมือนยุคนู้นมันเป็นไอ้พวกเบนซินเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้าที่ผสมอะไรวะผสมที่มันมีโฆษณาถ้ายุคเราที่เป็นเป็นตัวตะกั่ว ผสมตะกั่ว คือเห็นไหมครับคือจำได้ไหมนะครับเวลาใช้ไปใช้มาจะเป็นตัวตะกั่วเต็มรถแล้วก็อืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือน้ำมันในยุคนั้นถูกไหมครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์ถูกไหมครับแก๊สโซฮอล์ก็ใช้จากอันนั้นมามายุคนี้ก็ อี ยี่สิบ ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งถูกไหมครับมันเป็นส่วนผสมต่างๆที่ที่มันตามยุคตามสมัยนะครับสมัยก่อนเขาผสมที่มันมีสารตะกั่วนะครับเนาะ เขาก็ลดลงมาเพราะสารตะกั่วมีมลพิษมีอะไรนะครับเนาะ ก็มาเป็นโซฮอล์นะครับเนาะ แล้วก็มีมายุคนี้นี่ก็ อี ยี่สิบ นะครับแล้วก็ อี แปดสิบห้า เนาะนะครับมันก็ตามยุคตามสมัยนี่นะมันเป็นการ ผสมนะครับเนาะเป็นการผสมที่ตรงยุคตรงสมัยนะครับเนาะนี่ นี่นะนะครับ ดูนะแล้วก็แล้วก็ธรรมชาติพระเราโบราณอ่ะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้แหละนี่นะครับนี่ธรรมชาติ ความเก่าต่างๆนะครับเนาะ นี่นะครับเม็ดกรวดเม็ดทรายอะไรต่างๆมันก็เป็นอะไรที่เป็นตามยุคนั้นนะพี่ นะครับ เดี๋ยวเราก็นะครับเนาะ มาดูแนวทางการเล่นหานะครับแล้วก็มาดูกันว่านะครับ พิธีสร้างพิธีเสกขลังยังไงนะพี่ นะครับ อ่ะก็ดูก่อนนะพี่ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะพี่ครับถือนี่ ถือน้ำเต้าแล้วก็ด้านหลังจะเป็นเนี่ยจุดสังเกตจะเป็นไอ้นี่ประมาณนี้นะครับเนาะจะมี ตรงนี้ตรงกลางนะ นี่นะครับ นี่นะ นี่นะ ก็ดูก่อนเลยเห็นไหมครับดูด้านหลังก่อนเลยนะ เห็นไหมครับ นี่ของท่านจะเป็นอย่างนี้นะพี่นะมีตัวยันข้างหลังนะนะครับ นี่นะครับเนาะ ก็นะครับเนาะ บอกกันไว้ก่อนนะครับเป็นจุดสังเกตแล้วกันนะครับเนาะนะครับ พระกิ่งท่านเนี่ยจะแยกเป็นจะแยกพิมพ์อีกนะนะครับเนาะฐานสูงฐานเตี้ยแล้วก็จะมีพิมพ์เล็กกลางใหญ่นะครับเนาะนะครับ มันจะมีทั้งเห็นไหมครับ แขนนะครับเนาะแขนไม่ทะลุนะครับกับแขนทะลุเห็นไหมครับนะ อันนี้บอกกล่าวกันครับสำหรับคนที่ไม่ทราบนะนะครับเคยเห็นอีกอย่างสมมุติเคยเห็นแบบแขนทะลุ แล้วก็แบบคือปากไวอะนะครับเนาะ เอ๊ะมันต้องแขนทะลุกับแขนไม่ทะลุนะครับเขาแยกพิมพ์ด้วยนะ <laughs> นะครับบอกกล่าวกันนะครับเนาะนะครับ คือบางคนถ้าถ้ารู้น้อยแล้วก็ศึกษาหาความรู้ก็ไม่ว่าหรอกนะบางคนรู้น้อยแล้วปากไวครับนะครับขี้สวดนะนะวินะ มันก็ถ้าเจอคนรู้นะครับเขาก็จะแบบเขาแค่ตอบกลับมานะครับเนาะแบบ เออเว้ย เขาก็จะรู้ว่าไอ้นี่มันรู้น้อยอะไรอย่างนี้ทำนะครับแต่สำหรับคนที่ รู้น้อยแล้วชอบไปสวดแล้วมันไปเจอสวดคนที่เขา เขาคือเขาก็ไม่รู้นะครับเขาคือเขาคิดว่าคนสวดเนี่ยมันต้องเก่งอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้แบบ เขาเสียของดีไปนะนะผมจะบอกกล่าวกันนะครับน้องเห็นไหมครับ อันนี้แขนทะลุนะนะครับ นะครับแต่ยันด้านหลังเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ อันนี้แขนไม่ทะลุนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ก็ดูใน เดี๋ยวนะนะ มันจะมีเออนี่นะครับนะ นี่นะครับเนาะ พระเครื่องหนังสือพิมพ์ข่าวสดเห็นไหมครับดูนะเห็นไหมครับนี่แขนทะลุนะครับแขนไม่ทะลุเห็นไหมครับ จะมีแยกพิมพ์แต่ข้างหลังเหมือนกันนะครับเห็นตัวยันไหมครับนะ นี่นะพี่ นี่นะนะครับ ก็คือแนวทางการเล่นหาก็ดูพิมพ์นั่นเองนะไม่มีนะเนาะ นะ ก็มานะครับว่า รุ่นนี้นะครับเนาะ พี ที ดี นะครับ ขังยังไงอะไรยังไงนะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับ อึ๊บ นี่นะพี่นะ ก็เป็นนะครับเนาะพระกริ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับเนาะรุ่นนี้นะครับเนาะ เททองที่วัดสุทัศน์นะครับเนาะนะครับวัดสุทัศน์นี่คือถ้าเปรียบเป็นสายพระเครื่องก็คือ เทพเจ้าแห่งพระหล่อโบราณนะครับเพราะเขาจะมีสูตรการผสมโลหะที่เป็นแบบเป็นตำรับตำราโบราณนะครับเนาะ สำหรับคนเล่นพระเขาจะรู้ดีนะครับเนาะก็คือพระหล่อโบราณที่ออกจากที่เสกจากวัดสุทัศน์เนี่ยจะแบบจะขลังอ่ะรู้กันง่ายๆแค่เนี้ยนะครับเนาะ นะครับก็คือพระกริ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาเนี่ยครับนะรุ่นนี้เททองที่วัดสุทัศน์นะครับนะอันนี้พิธีสร้างนะครับที่ผมบอกพิธีสร้างพิธีเสกดีนะอันนี้พิธีสร้างดีนะครับเนาะ โดนโดยท่านเจ้าคุณศรีสนนะครับเป็นเจ้าพิธีนะครับประกอบพิธีพุทธาภิเษกที่วัดบางหอยนะนะครับก็คือสร้างเสร็จก็เอาไปไปเสกที่วัดบางหอยนะครับจังหวัดนครนายกนะครับ เมื่อปีพศสองสี่แปดห้านะครับโดยมีพระเกจิอาจารย์ดัง เก้ารูปนะนะครับเนาะ พิธีสร้างดีไปแล้วนะครับเราก็จะมาพูดกันถึงพิธีเสกดีกันบ้างนะครับ ก็ปีสองสี่แปดห้านะครับมีเกจิอาจารย์ชื่อดังเก้ารูปนะครับมานั่งปลุกเสกนะครับผมนะ ก็คือหนึ่งนะครับหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับ ก็คือ <coughs> นะครับ ท่านเป็นประธานจัดสร้างด้วยนะครับท่านเป็นเจ้าพิธีประธานจัดสร้างด้วยนะครับเนาะ หนึ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับสองหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับเนาะสามหลวงพ่อคงวัดซำป่างามนะครับเนาะ สี่หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับห้าหลวงพ่อเหลือวัดเฉาวัดสาวชะโงกนะครับเนาะ หกหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับนะเจ็ดหลวงพ่อเชิดวัดลาดบัวขาวนะครับ แปดหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับนะเก้าหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะ นะครับแล้วก็นะครับหลังจากนั้นเสร็จนะครับหลวงหลวงหลวงพ่อจาดได้นำกลับวัดไปด้วยนะครับ จากนั้นหลวงพ่อจาดได้นำกลับไปปลุกเสกเดี่ยวอีกครั้งที่วัดท่านนะครับที่วัดบางกระเบานะครับผมนะนี่นะครับ ที่มาของนะครับ พิธีสร้างพิธีเสกขลังนะครับนะรุ่นนี้นะครับผมนะขลังดีน่าใช้นะครับผม นี่นะครับเราก็บอกกล่าวกันนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาลงกล้องกันนะครับผม นี่นะครับเนาะ เราก็มาลงกล้องกันนะครับเนาะพระกริ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับปีสองสี่แปดห้านะครับที่ ที่บอกไปแล้วนะครับนะพิธีสร้างพิธีเสกดีนะครับนะคือสร้างที่วัดสุทัศน์นะครับแล้วก็ไปเสกที่วัด วัดบางหอยนะครับนะมีหลวงพ่อจาดนะครับเนาะหลวงพ่อจงนะครับหลวงพ่อคงตามป่างามหลวงพ่ออีหลวงพ่อเหลือสาวชะโงกพ่อแฉ่งบางพังนะครับเนาะ พ่อดิ่งบางวัวพ่อแช่มตากล้องนะครับนำมาร่วมปลุกเสกนะครับแล้วก็หลวงพ่อจาดท่านก็เอากลับไปเสกที่วัดอีก วาระหนึ่งนะครับนั่นนี่นะ นี่นะครับเนื้อหาก็นะครับเนาะ สร้างสองสี่แปดห้าเนื้อหาก็ออกโซนโซนชินราชอินโดจีนนะครับนั่นนี่นะครับ ผิวจะออกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้จะออกพายเงินนะครับเนาะผิวพายเงินแล้วก็ดูตามซอกมีน้ำทองนะนะครับเนี่ยดู นี่นะครับ มีน้ำทองเห็นไหมครับตามซอกนะพี่นะ ธรรมชาติความเก่าของเนื้อหานะครับนี่นะครับคราบตะกันต่างๆแล้วก็นะครับเนาะ นะครับเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับกรรมกรรมวิธีการสร้างของ พระหล่อโบราณนะพี่เป็นพระกิ่งนะมีกิ่งนะพี่นะครับ นี่นะนี่ด้านหลังนะพี่เห็นไหมครับดูตรงซอกตรงนี้นะเห็นไหมครับตรงเนี่ยตรงเนื้อยันเห็นไหมครับน้ำทองนะนะครับ ธรรมชาติการสร้างพระ เนื้อโลหะผสมนะพี่นะพระหล่อโบราณนะครับ บางคนก็ว่าเนื้อโลหะผสมบางคนก็ว่าเนื้อทองผสมนะครับนะมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ มันก็มักจะมีทองนะครับ ตามสูตรการผสมโลหะ โบราณโบราณนะพี่ นี่นะครับเนาะ ครับตะกันต่างๆนะพี่ ของพระปีสองสี่แปดห้านะครับ นี่เนาะ นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะคุณพี่สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนั่นแหละนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะ แล้วก็นะครับเนาะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ